ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องครอบครัวแองเจิล อี พี หนึ่ง เฮ้อ ออกไปข้างนอกจะได้สร้างสระน้ำให้สักที เฮ้ยไปดีกว่า นี่นี่นี่ มิกกี้ อะไรหรอพี่มิโก้ เขาว่านะ พ่อจะสร้างสระน้ำให้เราใช่ไหมอะเห็นพ่อพูดอยู่นะ หนูก็ไม่รู้อะ ว่าจะสร้างให้หรือเปล่า พี่ว่านะอาจจะต้องมีอะไรแอบแฝงแน่นอน หนูก็ว่างานน่ะ แล้วโทรุล่ะ ยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ย ก็เป็นเด็กเนี่ยก็ต้องนอนหลับนะเข้าใจไหม เออจ้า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  เอาละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้จะเป็นตอนสร้างสระน้ำให้ลูกนะคะ สระว่ายน้ำนะคะ มาดูกันเลย นะคะมันจะเป็นตอน สร้างสระน้ำนะ ขอโทษนะคะที่ขัดจังหวะมาดูกันเลย เฮ้ยสร้างสระว่ายน้ำให้ดีกว่า อืม ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่มันก็ต้องสร้าง ลองดูหน่อยสิ ว่าอันไหน มันจะเป็นอันไหน อืม งั้น ลองสร้างดูสักหน่อยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะสร้างได้หรือเปล่า แต่อยากสร้างอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอะนะ นี่ไงล่ะ บันได อืม ขยับออกมาหน่อย สร้างโดย
เอาไปหลุนไฟได้ไหม
ไม่ต้อง
เอาไปหลุนไฟได้ไหม
ใช้ช่างสักคนเดียว เราเนี่ยแหละสร้างเอง ไม่ต้องพึ่งพาใคร
อ๋อเดี๋ยวนี้พักผ่อนฉันนั้นเดี๋ยวตอนนี้ยุ่งนี่
สร้างสระน้ำบนหลังคาเลย งั้นสร้างบันไดต่ออีก
เดี๋ยวได้จัง
และก็บนดาดฟ้าเนี่ย
เดี๋ยวทำเอง ใช่เรื่องนี้ที่ไปเอาคนรักนึก ผม
นี่ บันไดนะ เดี๋ยวเคลือบสีเงาก่อน ว้าว บันไดสีทอง ต่อไป เราก็ จะต้อง
เดี๋ยว
สร้างตรงนี้อีก
ขึ้นไปถึงฟ้าเลยไปเอาให้กัน
เป็นสระว่ายน้ำอีกแล้ว
ไม่ที่เพิ่งทำหรอก
เฮ้ย
เรานางทำให้แล้วเดียว ทำทำอยู่นานแล้วไม่ได้ทีเพิ่งได้วันนี้
เราจะสร้างสระน้ำให้ยาวใหญ่ไปเลย
ทำไม่ทำรถก็พ้นจ้ะ มันก็ได้อย่างนี้นะ
เอา
แต่มันไม่ได้ทำ
เป็นสีทอง
ไม่ใช่
อารามเลยนะ
ร้อยหนึ่งร้อยเม็ดเลยนะ
แต่ก่อนอื่นต้องลดขนาด
เนี่ยเดี๋ยวปล่อยให้เสร็จธุระไปเอา
เดี๋ยว ลองเคลือบเงามันก็ยิ่งสวยเข้าไปอีก เห็นไหม บอกแล้ว เราอะใจดี
มาทำกับตรงนี้
สร้างสระน้ำให้ด้วยนะเนี่ยดู สระน้ำสร้างใหญ่โตเลย อืม แต่มันก็ใหญ่เกินไปไหมเนี่ยวาย แต่ก็อยากทำให้มันยาวใหญ่ไปถึงข้างบ้าน ข้างบ้านเขาดาว
ข้าวเดี๋ยวไปตัดผม โอเคไหม
เฮ้ย ไหนไหนไหน ลองขยับออกไปหน่อยนิดนึง แล้วก็ นี่ ลองดูสิ ว่า มันจะได้อยู่หรือเปล่า ลดขนาดนี้หน่อยนิดนึง ไม่สิ ไม่ใช่อันนี้ จะยาวไปถึงข้างบ้านแล้วไหมล่ะ ลอง ที่จะอยากลองมากเลย สร้างสระน้ำให้ครั้งแรก ถ้าทุกคนตื่นมาเห็นแล้วก็ลองดูสิ ว่าจะเป็นอย่างไร อุ๊ยอุ๊ยแต่ไม่ใช่ตอนนี้สิ สร้างสระว่ายน้ำให้ทั้งทีก็ต้องเป็นสีทองสิ สระน้ำใหญ่โตสักขนาดนี้ ใครจะไม่สร้างให้ อ่ะ นี่มันฉันสายเปย์เลยนะ ฉันไม่ได้ขี้งกนะ เวลาสร้างมันอาจจะชักช้าไปหน่อยก็ตาม แต่รับรอง เจ๋งมือมาหาแน่นอน และ ก็ ลองที่ ลอง มันยิ่งกว่าลองเลย นี่สระว่ายน้ำ ความคิดของฉันนี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อน ฉันขอขึ้นไปก่อน เออ อืม นี่สระว่ายน้ำ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังเหลือแต่ ลงน้ำ ใส่น้ำเข้าไป แต่เดี๋ยวสิ มันต้องตกแต่งด้วย แต่เราต้องใส่น้ำก่อน งั้นลองดูหน่อยสิ เอื้อเอื้อ นี่คือสระว่ายน้ำอันแรกเลยล่ะนะ ไหนไหนไหน ลองใส่น้ำเพิ่มเข้าไปอีกสิ นี่ไงไงน้ำ แล้วก็ อย่าเยอะเกินไป ว้าว น้ำนี่ ก็สดชื่นดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย สร้างตั้งหลายชั่วโมงแน่ หืมกว่าจะได้นะ มันยากมากเลย มีคนต้องอิจฉาฉันแน่ๆเลยนะ โอ้โห โอ้ต่อย่อยเข้ามาเลย ดูสิ ว้าว น้ำนี่เป็นสาบ แล้วนะเนี่ย ต่อไปก็เหลือแค่ตกแต่ง ตกแต่งอะไรดี ตกแต่งแบบนี้ก็แล้วกัน มันจะได้สวยๆหน่อย ตื่นขึ้นมาเห็นต้องว้าวแน่นอน แล้วดูสิ ยิ่งต่อก็ยิ่งมัน ดูสิดู ใครจะอิจฉาบ้าง ก็ไม่รู้นะ แต่อย่ามา เล่นสระว่ายน้ำของฉันก็พอแล้ว นี่ ต่อยอดด้วยเจ้านี่ไงล่ะ รักใครแล้ว ต่อไปก็ หัวใจอีกครั้งนะ ว้าว อ้าวลุกขึ้นแล้วเหรอ มามานี่มา ออกไปข้างนอกดีกว่า เฮ้ย บันไดอะไรน่ะ ขึ้นไปดูหน่อยสิ สระว่ายน้ำ ใช่แล้วครับสระว่ายน้ำสำหรับ ทุกคน สระว่ายน้ำอะไรที่เขาพูดกันน่ะ ใช่ใช่น้องตามพี่ไปดูไป ไป รีบวิ่งไปดีกว่า ตามมาแล้วเราสิ โห ขึ้นไปดีกว่า ฝากไว้น้ำโอ้โอ้ my god ก็สระว่ายน้ำนะน้ำไง จะทำไม ตกใจทำไมหรอ Oh my god มาเล่นสิ รออะไรเว้ย เล่นสระว่ายน้ำเหรอ รออะไรล่ะเล่นเลยสิ นี่มันสระว่ายน้ำชัดๆรวม สระว่ายน้ำ โอ้ my god สระว่ายน้ำเหรอ แล้วลูกจะเป็นไงบ้าง โอ้โห สวยจริงๆด้วยอ่ะ อ่ะ งั้น หายโกรธที่กินพริกกรอบไปก็ได้ เห็นแกสระน้ำอ่ะนะ ด้วยหัวใจก็มีด้วย เอาไหม ก็ได้ครับ หายโกรธก็ได้ เอาละค่ะสำหรับ ครอบครัวมี สำหรับครอบครัวสามมิหนึ่งโท แล้วก็ ก็สำหรับครอบครัวนี้นะคะ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะเอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และคลิปหน้านะคะก็ อย่าพลาดนะคะ เพราะว่าจะได้แจก ไอ ดี นะคะ นี่ ไอ ดี นะคะ บ๊ายบาย